สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวของที่ผมสั่งมานะครับนี่ กล่องมาเริ่มเลย ก็คือดัมเบลที่ผมสั่งมานั่นเองนะครับทุกคน อู้ ดูดิ ของเต็มเลยนะ โอ้เอ่อเอาชิ้นไหนดีครับทุกคนเอาเป็น นี่ก่อนแล้วกัน คืออะไรไม่รู้ โอ้ ได้เนี่ย โอ้ ถุงมือนะครับผม โอ้โหถุงมือแบบ แบบ ระดับแบบคุณภาพแบบโหต่ำมากๆเลยนะครับคุณภาพแบบไม่ดีเลยนะครับผมดูดิ ว่าก็งั้นๆนะครับผม ถุงมือนะครับ ถุงมือกับแล้วก็มีที่ที่เอาไว้ใส่ข้อด้วยนะครับผมนี่ น่าจะให้มาเพราะว่าเราต้องยกดัมเบลแล้วเพื่อลดการ บาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า เป็นแขนชนกล้องไปเลย โอเค เราดูออกมาครับ ชิ้นนี้เลยแล้วกัน อึ๊บ อู้ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ ที่เอาไว้ใส่แบบว่าน้ำหนักนะครับผมแล้วก็เราก็ได้ยกครับอู้ นี่ครับ หนักเหมือนกันนะนี่ ขนาดแบบ ขนาดแบบกำลังพอดีกำลังพอดีมือเลยนะครับผมนี่ บ้อง <laughs> นี่ครับ อ่า ให้ ก็แถมมากี่อันไหนเดี๋ยวดิ ก็แถมมาให้อีกอันหนึ่งนะครับผม นี่ แถมมาให้อีกอันหนึ่งนะ โอ้ย เอ้ยก็แถมอะไรมาให้อีกนะ โอ้ นี่อะไรวะเนี่ย โอ้โหหนักมากๆเลย คืออะไรไม่รู้นะฮะทุกคน อ๋อหรือว่า หรือว่าให้เราเอาไอ้ตัวนี้มาใส่วะทุกคนแล้วก็ขันเข้าไปเป็นบาร์เบล ใช่ไหมไม่รู้เดี๋ยวผมลองขันดูเฮ้ยทุกคน ขันได้นะ เฮ้ยทุกคนมันขันได้นะ น่าจะเป็นบาร์ขันเพื่อให้มันกลายเป็นบาร์เบลนะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยให้มันขันได้ เนี่ยเห็นไหมมันก็ยาวมากๆเลยมันก็แบบยกเป็นบาร์เบลได้นะหู สุดยอดมากๆเลยนะครับผม อืม ขันออกขันออก อ่ะผมก็ถอดออกเรียบร้อยนะครับผมเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บใส่ถุงไว้นะครับ นี่เก็บใส่ถุงไว้นะครับ เอาตัวนี้เก็บด้วย นี่ ต่อมานะครับเรามาดูของข้างในกันอีกเลย มีอะไรอีกไหมนะครับ อุ๊ อ่า นี่น่าจะเป็นที่เอาไว้ขันหรือเปล่า ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่มันน่าจะเป็นที่เอาไว้ขันแหละ แบบขันให้มันแบบล็อกเพื่อให้มันอยู่นะครับผมแบบล็อกไอ้เจ้าพวกน้ำหนักตัวนี้นะครับผม ก็แถมให้กี่อันกัน แถมให้กี่อันนะครับ โอ้ก็แถมมาให้เยอะมากๆเลยนะครับผม มีอีกมี โอ้ ก็แถมมาให้ถึงหกตัวเลยนะครับผม ว้าว เก็บกันนะกัน มีอะไรอีกไหม โอ้ ไม่น่าจะมีเลยนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นพวกน้ำหนักนะครับ เป็นน้ำหนักนะครับผมโอ้หนักมากๆเลย โอ้กิโลเนี่ยหนักมากโอ้นี่หนึ่งโลนะครับแต่หนักแบบ หนักมากๆเลย โอ้หนักมากๆเลยนะครับผม โอ้ นี่เป็นหนึ่งกิโลนะครับผม หนักแบบหนักใช้ได้เลยนะครับ โอ้ โอ้ใส่น้ำยาอะไรไม่รู้ด้วยครับมันเป็นแบบมีน้ำยาอะไรไม่รู้ครับ น้ำยาเคลือบเงาหรือเปล่า โอ้แต่หนักแบบหนักมากๆนี่ขนาดหนึ่งโลยังหนักขนาดนี้เนี่ย ดูตัวจะ กี่โล โอ้หนักอืมอ้าว อ๋อนี่ก็หนึ่งโลเหมือนกันนะครับ นี่ก็หนึ่งโลเหมือนกันนะ นี่ หนึ่งโลเหมือนกันนะครับ โลมาเลยอันนี้ชิ้นแบบใหญ่มากเลยโอ้โหหนักมาก นี่กี่โล อันนี้หนึ่งจุด ห้าโลนะครับผม มันก็แถมมาให้เป็นแบบนี้วะ มันก็ไม่แถมแบบประมาณแบบสองโลสามโลนี่ผมไม่มั่นใจนะครับผม อันนี้น่าจะเหมือนกันนะ น่าจะหนึ่งจุดจุดห้าห้าโลเหมือนกันนะครับผม ข้างละเหรอ โอ้ ข้างละโลกว่า นะครับ มาดูข้างนี้ต่อเลยครับว่ามัน เท่าไหร่ นะครับ หนึ่งโลเหมือนกันนะครับผม เหมือนกันเลย นี่ใส่ข้างละเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหหนักมากๆเลย นี่โอ้โหนี่น้ำมันเนี่ยเยิ้มเลยครับ หนึ่งกิโลเหมือนกันนะทุกคนหนึ่งกิโลเหมือนกันเลย นี่หนึ่งกิโลเหมือนกันเลย อันนี้ก็อีกสองก้อนก็ ตกเป็นเท่าไหร่ มันเป็นเดี๋ยวนี้ ไอ้นี่มันคือรวมกันทั้งหมดเป็นห้าโลใช่ไหมวะ ใช่ไหมทุกคน เขาบอกว่าเป็นสิบโลนะครับผมแบบข้างหนึ่งก็สิบโล อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดูเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาของออกให้หมดก่อน โอ้โห โอ้ หนักมากครับ นี่ วางไว้เลย เราลองเอามาประกอบใส่กันดูเลย นี่ อันดับแรกเราน่าจะต้องใส่อันที่หนักที่สุดลงก่อนใช่ไหมครับทุกคน ว่าอันที่หนักที่สุด ว้า หนักมาก นี่ อันที่หนักที่สุดนะทุกคน แบบนี้ ใช่ไหมวะ มันจะ โอ้ หนักที่สุดนะ ใส่ก่อนแล้วเราก็เอา หรือมันยังไงครับทุกคน ยังไงวะ ผมไม่รู้วิธีการใส่เหมือนกันนะทุกคน ก็ใส่มั่วเลย อันนี้ตาม ใช่ไหม ไม่ที่หนึ่งกิโล แล้วใส่อีกใช่ไหมทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้ด้วยนะครับ เพราะนี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ข้างแล้วเท่าไหร่ พอเราใส่เสร็จแล้วเราก็ ไปดูทุกคน นี่ถ้าใส่เสร็จแล้ว แล้วก็เอาที่ขันมาขันใส่นะครับทุกคน นี่ โอ้ ถือว่าหนักมากๆเลยนะครับทุกคน โอ้ สรุปมันต้องทำยังไงทุกคน ผมยังงงเลย มันไม่มีคู่มือบอกหรืออะไรเลยหรือไง หรือผมใส่ผิด โอ้หนักมากเลยครับผม แต่ดูจากกล่องแล้วเขาใส่แค่สองอันนี้นะครับทุกคน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน ดูจากทรงนะนะ ผมขอถอดไอ้ตัวนี้ออกไป นี่ นี่ครับผม มันจะเป็นแบบนี้ เออ มันต้องเป็นแบบนี้นี่หว่านะ ผมขอใส่อีกข้างหนึ่งก่อนนะครับทุกคน โอ้โห ทุกคน ผมประกอบเสร็จแล้วครับ หนักมากๆเลยครับ โอ้โหดูหนักมากเลยว้า โห ทุกคนหนักมาก โห ยกทีผมเกือบตายเลยโอ้โหทุกคนหนักมากเลย เฮ้ยแต่ว่ามันมีค่าละ แต่ว่าไอ้ปุ่มตัวนี้เนี่ยผมไปดูมาเมื่อกี้ครับนี่คือปุ่มเอาไว้กันลื่นนะครับผม นี่ปุ่มตัวนี้นะครับนี่คือปุ่มเอาไว้กันลื่นนะครับเห็นไหม ปุ่มตัวนี้นี่ แต่ว่าพอเราวางเราก็จะวางแบบนี้ใช่ไหม นี่เห็นไหมมันก็จะไม่เลื่อนไปไหนนะครับทุกคน นี่จะไม่เลื่อนไปไหน นี่ มันก็จะไม่เลื่อนไปไหนนะครับทุกคน แต่ว่าแบบหนักมากๆเลยนะครับทุกคน โอ้โห โอ้ โหหนักมาก โหหนักจริงครับทุกคน บอกเลยว่าผมยกเมื่อวานผมลองใส่แล้วนะทุกคนผมยกทีที่ผมตดแตกเลยนะทุกคน ผมไม่ไหวจริงๆนะครับผม ผมว่ามันเอา ข้างละสองโลนี่คือกำลังดีเลยครับเราสามารถแบบใส่น้ำหนักลงไปได้นะครับ สองข้างนี่น่าจะใส่ได้ประมาณกี่โลนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน นี่คือข้างหนึ่งนะครับหนักมากๆเลยนะครับทุกคน อันนี้ผมสั่งจาก Lazada นะไอ้ไอ้ดัมเบลตัวนี้นะครับผม ผมสั่งชุดสิบโลไปนะครับทุกคน หนักมากเลย อันนี้คือข้างหนึ่งที่นี่คือประมาณห้าโล ข้างหนึ่งก็ผมเดาดูน่าจะประมาณห้าโลนะครับข้างหนึ่ง โอ้โหหนักมาก โอ้ โห เหนื่อยมากเลยทุกคน หนักมากจริง นี่ครับผม อ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคน นี่ใครอยากสั่งก็สั่งได้นะครับทุกคน นี่ สั่งได้นะครับผม ราคาก็ถือว่าไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับทุกคน อ่าไม่แพงมากนะครับทุกคนค่าอยู่ประมาณอันนี้ผมสั่งชุดสิบกิโลก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนนี่ผมสั่งประมาณชุดสิบโลนะครับผมอ่า อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ผมนะกดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม วันนี้ ผมมารีวิวโชว์นะครับผมคลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมดูด้วยนะครับทุกคน อยากให้ผมรีวิวคลิปหรือว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรรีวิวรูบิกหรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคน คลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เราเล่นเราเล่น